พี่คิมขอฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในยุโรปอยู่อเมริกาออสเตรเลียก็ whatever นะคะ ตอนนี้เพื่อนๆสนใจที่ดินบ้านและที่ดินราคาถูกนะคะ ราคาไม่สูงนะคะ มนุษย์เงินเดือนสามารถจับต้องได้นะคะ ตอนนี้พี่คิมประกาศขายนะคะ เขตจังหวัดเพชรบุรีนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะกะห่างจากกรุงเทพ2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ขับรถจากกรุงเทพเรา2 ชั่วโมงนะคะ ลงเครื่องบินสุวรรณภูมิไปที่จังหวัดเพชรบุรีได้นะคะ2 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นนะคะแล้วมีสนามบินด้วยนะคะ ประกาศขายที่หัวหินด้วยนะคะ หัวหินใครอยากได้นะคะ หัวหินชะอำนะคะ หัวหินชะอำนะคะ หัวหินชะอำแล้วจะประจวบนะคะ ประจวบจังหวัดประจวบนะคะแล้วก็ราชบุรีนะคะ จังหวัดประจวบราชบุรีนะคะเอ้ยไม่ใช่ จังหวัดประจวบ <laughs> ปราณบุรี เออขอโทษทีนะคะ จังหวัดประจวบนะคะเขตปราณอำเภอปราณบุรี ปราณบุรีนะคะ จังหวัดประจวบนะคะ เขตอำเภอปราณบุรีนะคะ ติดแม่น้ำมหาสมุทรเนี่ยติดแต่ทะเลนะคะ แดด ฟ้าสวยน้ำใสอ่ะเออเนาะชะอำนะคะชะอำหัวหินนะคะ ปราณบุรีนะคะ ประจวบแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพื่อนๆต้องการนะคะ ซื้อบ้านและที่ดินนะคะ ที่ติดทะเลไม่ติดทะเลหรือติดสนามกอล์ฟก็ได้นะคะ ติดทะเลไม่ติดทะเล ติดสนามกอล์ฟก็ได้นะคะ ติดวงการศูนย์การค้าทุกอย่างนะความสะดวกสบายนะคะความสะดวกสบายโคตรๆเลยนะคะนะ บ้านสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อพอดีเพื่อนๆนะเพื่อนๆนะคะเขาเพิ่งส่งแคตตาล็อกมาให้พี่คิมนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว พอดีค้นในกระเป๋าเจอนะคะค้นในกระเป๋าเจอเพิ่งส่งแคตตาล็อกมาให้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเห็นไหมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านสองชั้น บ้านคฤหาสน์นะคะทาวน์เฮาส์วิลล่าทุกอย่างนะคะ วิลลูสวิลล่าทุกอย่างนะคะ หลังเดียวบ้านหลังเดียวบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านคู่บ้านแฝดนะคะสองชั้นชั้นเดียว หรือคฤหาสน์นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วตอนนี้ก็ราคาไม่สูงนะคะ ราคาไม่สูงพี่คิมเขาฝากไว้เลยนะคะ ราคาไม่สูงนะคะ ราคาไม่สูงมนุษย์เงินเดือนจับต้องได้ คุณมีสิทธิ์ผ่อนแบงค์ได้นะคะ คุณมีสิทธิ์ผ่อนแบงค์ได้ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้แบงค์ที่ประเทศไทยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้สามารถผ่อนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายบ้านและที่ดิน ซื้อบ้านและที่ดินนะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อตรงไหนก็ช่างนะคะ ตอนนี้ ราคาที่ไม่สูงนะคะ แล้วก็ติดทะเลนะคะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวอะไรติดจมูกนะคะก็ที่ดินที่ไม่สูงนะคะ แผ่นดินราคาที่ไม่สูงนะคะ มนุษย์เงินเดือนสามารถจับต้องได้นะคะ ก็คือที่ดินติดที่ชายทะเลแล้วก็ไม่ติดทะเลนะคะ ที่ชะอำนะคะ อำเภอชะอำแล้วก็ อำเภออะไรหัวหินใช่ไหมหัวหินแล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะคะจังหวัดเพชรบุรีชะอำหัวหินนะคะเป็นที่ดินที่ราคาไม่สูงมนุษย์เงินเดือนสามารถจับต้องได้แล้วคุณสามารถได้บ้านได้คฤหาสน์ได้บ้านตามที่คุณพึงปรารถนาอยากจะได้บ้านพร้อมที่ดินนะคะแล้วก็บ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านสองชั้นบ้านคฤหาสน์นะคะวิลล่าแล้วแต่คุณอยากได้ในสโมสรอันไหนก็ได้นะคะติดสนามกอล์ฟก็มีนะคะติดภูเขาติดสนามกอล์ฟติดทะเลก็มีนะคะ3ช่วงนะคะติดสนามกอล์ฟติดภูเขาติดทะเลนะคะ แล้วคุณไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าตอนนี้ที่ จังหวัด ประจวบจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่สมัยสมเด็จพระพ่อร.5เราก็ถึงร.5ร.6ร.7นะคะตั้งแต่ร.5อะค่ะ ที่จำได้นะแต่ มีตำหนักของสมเด็จพระพ่อร.5เราด้วยนะคะคือที่บ้านพักนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะแล้วก็มี National Park ด้วยนะคะ National Park ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะคือแก่งกระจานเนาะเราไม่ผิดแก่งกระจานเนาะ นะคะ National Park ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะแล้วพินแบบจังหวัดเพชรบุรีเป็นแผ่นดินที่แผ่นดินสูงไม่มีน้ำท่วมนะคะทะเลไม่มีล้นอ่าวไม่มีสึนามิไม่มีแผ่นดินแยกไม่มีแผ่นดินไหวนะคะ เป็นสถานที่ที่เป็นแผ่นดินที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ super safe super safe landscape super safe from natural นะคะ no earthquake นะคะ no tsunami นะคะไม่ว่าคุณจะติดทะเลหรืออยู่ซื้อติดทะเลหรือไม่ติดทะเลหรือเอาติดสนามกอล์ฟหรือเอาติดภูเขานะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะพี่คิมตอนนี้กำลังเปิดประกาศขายนะคะเพราะเพิ่งเจอแคตตาล็อกเพื่อนเพิ่งส่งมานะคะที่แล้วพี่คิมพอดีเปิดเจอพอดีก็เลยนึกขึ้นได้ก็ขอไลฟ์สดให้เพื่อนๆส่งข่าวเพื่อนๆได้ทราบกันทุกคนนะคะบ้านสวยโคตรๆเลยนะคะ บ้านสั่งสร้างก็ได้นะคะเพื่อนๆซื้อแค่ที่ดินแล้วคุณสามารถสั่งสร้างได้นะคะว่าคุณจะเอาโมเดลไหนตามใจ คุณลูกค้าเลยค่ะตามใจคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าต้องการที่บ้านสไตล์ไหนคุณสามารถบอกกองช่างกองวิศวะกองวิศวกรได้เลยนะคะเพราะว่า จะซื้อแต่ที่ดินก็ได้นะคะเพราะที่ดินมีติดเขาติดสนามกอล์ฟติดทะเลนะคะมี3อย่างนะคะหัวหินชะอำปราณบุรีที่จังหวัดประจวบนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะคืออำเภอปราณบุรีนะคะติดสนามกอล์ฟ ติดทะเล ติดภูเขานะคะ แผ่นดินสูงนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ ที่สำคัญอยู่ใกล้กรุงเทพด้วยเดินทางแค่2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะคะ ขับรถแบบสบายๆซูเปอร์ไฮเวย์นะคะ แล้วอากาศก็บริสุทธิ์นะคะ แล้วหัวหินกับชะอำนี้ก็เป็นพระตำหนักของ สมเด็จพระพ่อรเก้าเราด้วยนะคะ มีพระตำหนักนะคะหัวหินนะคะ หัวหินนะคะ หัวหินชะอำนี้ก็มีพระตำหนักด้วยนะคะของสมเด็จพระพ่อรเก้าเรานะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศของท่านนะคะ ของพระองค์ท่านที่ไปบ้านพักตากอากาศจะมีแบบความปลอดภัยสูงนะคะ ไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เน่าๆนะคะ <laughs> ย่านหัวหินชะอำนี้ไม่มีสิ่งสกปรกไม่มีสิ่งแวดล้อมที่เน่าๆ นะคะเป็นแบบโอ้โหดีโคตรๆเลยค่ะแล้วก็ที่ดินตอนนี้ราคาไม่สูงนะคะ 2025 ตอนนี้เดือน August นะคะ เดือน August นะคะ เดือนสิงหานะคะ ก็อยากมาส่งข่าวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะคะ คุณจะสร้างบ้านหรือซื้อบ้านสำเร็จรูปบ้านทาวน์เฮาส์บ้านวิลล่า บ้านจัดสรรหรือซื้อที่ดินว่างเปล่า มีเงินเมื่อไหร่ก็ไปลงไปสร้างบ้านได้ทันทีเลยอย่างเงี้ยนะคะ เออนะคะคุณพร้อมเมื่อไหร่นะคะ คุณลงไปสร้างบ้านได้ทันทีเลย หรือคุณจะซื้อบ้านผ่านแบงค์นะคะ บ้านผ่านแบงค์สบายๆนะคะแบงค์ทุกแบงค์ในประเทศไทยนะคะ รับสินเชื่อหมดเลยนะคะชะอำหัวหิน ประจวบนะคะ ปราณบุรีนะคะ ที่ติดทะเลติดน้ำติดสนามกอล์ฟติดภูเขานะคะแล้วโรงเรียนนานาชาติ International School ก็มี International University ก็มีด้วยนะคะหลักฐานการศึกษามีเพียบนะคะ ไม่ต้องมาร่ำมาเรียนลูกหลานคุณไม่ต้องมาร่ำมาเรียนที่ในกรุงเทพเลยฮะคุณจะเป็นลูกครึ่งหรือว่า เป็นไทยล้วนๆก็ได้นะคะ ก็โรงเรียนมหาลัยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ประจวบและจังหวัดเพชรบุรีเป็นจังหวัดที่ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ ในด้านการศึกษาองค์การการศึกษานะคะ แล้วมีพระตำหนักของสมเด็จพระพ่อรห้าเราเคยไปสร้างพระตำหนักอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีเป็นแผ่นดินสูง เป็นที่ดินแผ่นดินสูงนะคะ ด้านหน้าติดทะเลด้านหลังติดภูเขานะคะ คุณจะซื้อที่ดินที่ภูเขา หรือคุณจะซื้อที่ดินติดสนามกอล์ฟจะซื้อบ้านและที่ดินจะซื้อพร้อมบ้านและที่ดินที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีพร้อมทุกอย่างเลยนะคะ แล้วราคาไม่แพงนะคะ ราคากำลังมนุษย์เงินเดือนจับต้องได้นะคะ ราคาที่ยังไม่สูงนะคะ อย่าไปรอให้มันขึ้นราคาดีด ดัชนีราคาของอสังหาริมทรัพย์ของชะอำหัวหิน จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ปราณบุรีประจวบนะคะอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบนะคะ ราคายังไม่ดีดขึ้นสูงเท่ากับแผ่นดินในกรุงเทพนะ แถวสุขุมวิททอง นะคะสีลมสุขุมวิทนะคะ มันยังไม่เท่านั้นนะคะ ตอนนี้ทุกคนเพื่อนๆที่อยู่ในต่างแดนนะคะเพื่อนๆทุกคนอยู่ในต่างแดนสามารถจับต้องได้นะคะ เอาพี่กิมเอาตัวอย่างบ้านมาให้ดู <laughs> นะ เออนะคะเป็นบ้านคู่บ้านแฝดนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะด้านหลังติดภูเขาด้านหน้าติดทะเลก็มีนะสนามกอล์ฟก็มีนะคะ ทุกอย่างเดินทางใกล้กรุงเทพด้วย ลงเครื่องบินวืดสุวรรณภูมินะคะ แล้วคุณสามารถนั่งแท็กซี่2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งแล้วแหละถึงเลย เพราะว่าถนนซุปเปอร์ไฮเวย์แม่งสายใต้ดีโคตรๆเลยฮะเออถนนถึง ชุมพรนะถนนถึงชุมพรนะถนนดีโคตรๆเลยมันซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ มันดีโคตรๆนะคะ จังหวัดเพชรบุรีชะอำหัวหินนะคะอำเภอปราณบุรี4จุดเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆอยากได้ทักมานะคะไม่ว่าจะเอาที่ดินว่างเปล่าก็ได้นะคะ ติดภูเขาหรือติดน้ำทะเลนะคะติดชายหาดหรือติดภูเขา หรือจะเอาติดสนามกอล์ฟคุณว่ามาเลยนะคะ โอเคนะคะ ติดต่อได้นะคะ พี่คิมประกาศขายให้ด่วนๆเลยนะคะ ประกาศขายให้ด่วนๆนะโครงการนี้ก็ไม่ยืดยาวนานนะคะ โครงการที่ เพื่อนๆให้ราคาเปิดราคามาฝากขายนะคะ เพื่อนๆที่ทำอสังหาริมทรัพย์ทีมเวิร์กนะคะ ก็ส่งงานเข้ามานะคะ ที่ดินนะยังเปิดราคาขายไม่สูงนะคะ มนุษย์เงินเดือนสามารถจับต้องได้ แล้วจะซื้อบ้านหรือที่ดินนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องการมีบ้านพักผ่อนกับสามีใช่ไหมคะบินไปไม่ต้องไปนอนโรงแรมนะคะคุณมีบ้านของตัวคุณอยู่ใช่ไหมคะที่ชะอำหัวหินเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีชะอำหัวหินนะคะ แล้วก็ที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบนะคะ แผ่นดินมาติดกันหมดเป็นแผ่นดินสูงนะคะ น้ำไม่ท่วมสุนามงสุนามิสุนาหมาอะไรมันก็ไม่มีนะคะ แล้วก็น้ำไม่ท่วมแผ่นดินไหวก็ไม่มีนะคะ เป็นแผ่นดินสูงนะคะ เป็นที่ที่สงบเงียบแล้วเป็นที่ที่ super safe นะคะ เพราะว่าพระราชตำหนักของ สมเด็จพระพ่อร9ก็อยู่ที่นั่นส่วนพระตำหนักของสมเด็จพระพ่อร5สมัยร5ร6ร7นะท่านก็อยู่ที่นั่นนะคะ โอเคเนาะแค่นี้นะคะ เพื่อนๆอยากได้ทักมานะคะ มนุษย์เงินเดือนสามารถจับต้องได้นะคะ ที่ดินว่างเปล่าเขาก็ขายนะคะ คุณสามารถผ่อนแบงค์ได้สบายๆ10 ปี 20 ปี 5 ปี 10 ปี 20 ปีนะคะ ถ้า คุณอายุน้อยคุณได้ 25 ปี ถ้าคุณอายุมากอาจจะได้ 15 ปีถึง 10 ปีนะคะ โอเคเนาะสามารถผ่อนแบงค์ได้สบายๆ มนุษย์เงินเดือนสามารถจับต้องได้นะคะ โอเค พี่คิมฝากไว้แค่นี้เนาะโอเค เป็นที่เข้าใจกันนะคะ อย่ารอนานนะคะ อย่ารอนานนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงปีใหม่แล้วมันราคาจะขึ้นสูงนะคะ ถ้าย่างเข้าปีใหม่แล้วราคาจะดีดขึ้นสูงสูงขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยนะคะ ตามดัชนีตามราคาดัชนีของดอกเบี้ยแบงก์โอเคเนาะรีบซื้อไว้นะคะ ตอนนี้กำลังถูกถูกโคตรๆเลย ถูกโคตรๆเลยนะคะ ถูกโคตรๆเลยนะคะ ชะอำ หัวหินนะคะ เพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ปราณบุรีนะคะอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบนะคะสี่จุดสี่จุดสี่จุด2 ชั่วโมงครึ่งเดินทางเข้ากรุงเทพ <laughs> สบายสบายซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ สุดยอด มีสนามบินด้วยนะที่หัวหินโอเคเนาะ <laughs> นะคะเอาพี่คิมอธิบายเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครมาดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่คิมไลฟ์นี้ไม่ลบนะคะ แล้วก็ฝากไว้ถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ต้องการฝากซื้อฝากขายยินดีเลยนะคะ เต็มที่เลยค่ะ ติดต่อพี่คิมมาได้สายตรงเลยค่ะต่อหน้า Facebook อย่างเงี้ยค่ะคุยกัน Facebook สายตรงกับพี่คิมเลยนะคะ พี่คิมเป็นตัวแทน เอเจนซี่นะคะ Realtor Agency นะบริษัทของพี่คิม KB Real Estate Investment โอเคนะ นะ โอเคเนาะ ไปแล้ว <laughs> นะแค่นี้นะ ฝากไว้ รีบซื้อนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถึงใกล้ปีใหม่ราคามันดีดขึ้นสูง 10 เท่าตัวไม่รู้นะ รีบซื้อไว้นะ ตอนนี้กำลังถูก ราคาถูกจับต้องได้มนุษย์เงินเดือนจับต้องได้ โอเคเนาะซื้อไว้นะ บ้านและที่ดิน ติดเขาก็ได้ ติดสนามกอล์ฟก็ได้ ติดทะเลก็ได้นะคะชะอำหัวหิน เพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะคะ แล้วก็ที่อำเภอปรานบุรีที่จังหวัดประจวบ โอเคเนาะ ไปแล้ว Thanks for watching อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้ทักมาเลย ทักมาเลยค่ะ ราคาไม่สูง ราคาไม่สูง มนุษย์เงินเดือนจับต้องได้ คุณคิดดูแล้วกันนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณค่ะ Thanks.